ตัดใจยากไหมนะตอน
ก็มีคนไว้ผมยาวด้วยนะคะจริงๆแล้วผมอ้อมยาวกลางหลังเลย
ใช่ นั่นน่ะสิ
สำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่อ้อมเชื่อว่าถ้าคนคิดจะไว้ผมมันต้องรักผมเพราะว่าผมมันก็เป็นสิ่งสร้างความมั่นใจให้กับเราใช่ไหมคะเราจะมีความรู้สึกว่าบุคลิกเราจะดีหรือไม่ผมมันมีส่วนต่อให้เป็นคุณพ่อคุณผู้ชายผมสั้นยังต้องหวียังต้องปาดยังต้องแต่งเพราะเชื่อว่าผมมันจะทำให้ผู้หญิงมองใช่ไหมในขณะที่ผู้หญิงก็รู้สึกว่าฉันสวยและคนจะมองฉันแล้วฉันจะดูดีมันคงไม่ต่างกันแต่ว่า
ครับ
พอถึงที่สุดนะคะ ผมมันไม่ใช่ประเด็นหลักนะสำหรับอ้อมอะค่ะ และผู้ใหญ่จะลังเลเรื่องผมมากกว่าเด็กเล็กอีก เพราะเด็กเล็กเขาก็ไม่สวยเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่นะเดี๋ยวมันก็ขึ้นแต่คนที่จะเป็นห่วงอะกลับเป็นพ่อแม่ตัดผมเหรอลูกลูกจะตัดผมจริงเหรอไม่เอาอะไรกับเด็กวะเนี่ยเด็กก็อยากตัดเพราะเด็กเขาไม่คิดอะไรนะคะแต่จริงๆสังเกตคนที่เติมกิเลสให้เด็กก็ไม่ใช่ใครมักจะเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อแม่เสมอนะคะแต่มันก็มาจากความรักแล้วก็ปรารถนาดีถามว่าตัวเองตอนตัดผมมันยากไหมอ้อมไม่ยากนะคะและปัญหาที่เกิดกับอ้อมคือยิ่งตัดเนี่ยอ้อมยิ่งชิน มันยิ่งชินกับการไม่ปล่อยให้มันยาวด้วยซ้ำอะค่ะ
อืม
เพราะมันสบายกว่าค่ะบางทีเราไม่ต้องเหนื่อยเซ็ตผม สังเกตไหมคะคุณผู้หญิงเนี่ยที่ชอบเซ็ตผมเนี่ยกลับบ้านอะสระนานนะ กว่าจะรอแห้งกว่าจะดรายกว่าจะเป่า
เป่าอีกใช่ไหม
ว่านอนไม่ได้เดี๋ยวผมยาวแล้วเดี๋ยวผมแบบว่าผมเป็นเชื้อราฮะว่านอนไม่ได้คือควรจะนอนได้ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแล้วอะก็ต้องโอ๊ยคอยก่อนนะผมไม่แห้งโอ๊ยผม เรื่องเยอะนะก็ตัดมันบ้างเยอะจริงๆอย่าไปอะไรกับมันมากมายนะตัดมันไปบ้างนะคะแต่มันก็จะทำให้จริงๆมันไม่ได้บอกนะว่าผมสั้นแล้วเราจะดูไม่ดีนะมันแล้วแต่ถ้าเรารู้จักที่จะแบบว่า ทำหน้าตาข้างในให้มันผ่องใสแล้วเราถ้าเจ้าตัวไม่ยึดติดสักอย่างเนี่ย ความสบายมันออกมาคนข้างนอกก็รับได้ ใช่ไหมคะแล้วหลายๆครั้งเราทำไมเรารู้สึกว่านักบวชทำไมถึงดูงาม
อืม
ทั้งๆที่ไม่มีผม ไม่มีคิ้วใช่ไหมคะแต่ทำไมถึงดูงามเพราะมันรู้สึกว่าพอข้างในมันเบาอะแล้วมันไม่มีความยึดติดกับบางอย่างมันคือการละทิ้งหลายๆอย่างเนี่ยมันดูสบายข้างในมันไม่มีภาระหรือเปล่าคะแม่ชีคะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยที่คุณแม่บอกทิ้งคงหลายอย่างนะคะถ้าเรามาดูกันว่าทิ้งเรื่องผมเรื่องหนึ่งประเด็นหนึ่งก็คงทิ้งเรื่องความเคยชินของเด็กๆที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่
พ่อแม่ครับ
ก็อาจจะเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในครอบครัวทุกคนรู้สึกจะตามใจกันทั่วเลยนะคะแต่พอมาบวชเนี่ยเด็กสามารถ
ตามใจใช่ไหมครับครับ
เรียนรู้ว่า เราสามารถช่วยตัวเองได้ ทำได้ด้วยตัวเองจริงๆไม่ใช่ว่าเราเด็กแล้วเราจะทำไม่ได้ แต่เขาทำได้ในวัยของเขาที่เราจะต้องคอยประคับประคอง เพราะว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองมีตัวเองเป็นเพื่อนแต่นี่เขามีโอกาสดีได้ฝึกกับตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็ ในการที่ไปที่อินเดียในลักษณะนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า เขาได้มีโอกาสที่ดีมากในการฝึกความอดทน ต้องยอมรับเลยอดทนกับสภาพดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็นหลายอย่างที่ทุกคนคงจะทราบนะคะว่าอินเดียพอบอกอินเดียปุ๊บ
ขึ้นชื่อเลยว่าลำบากใช่ไหมครับ
ขึ้นชื่อมาก สภาพแล้วก็การกินอยู่แม้แต่ขอโทษการอึ
ฮะ
ฉี่อ๋อ ใช่ไหมคะพี่อ้อม
มันเป็นที่ปราบเซียนนะเพราะว่าอินเดียเป็นที่ปราบเซียนมากสำหรับอ้อมเพราะว่า
ของการเข้าห้องน้ำใช่ไหม
มันเป็นการเข้าห้องน้ำที่ ถ้าเราจะมองว่าทุกข์ที่สุดเราก็มองได้เนี่ยถ้าเรามองว่าความสุขของเราในการเข้าห้องน้ำคือห้องน้ำมันต้องสะอาด แล้วก็ดีแล้วก็มิดชิดอันนั้นอ่ะ ถ้าเราคิดว่าอินเดียมันคงทุกข์แน่เพราะว่ามันคงหาโอกาสอย่างนั้นยากเพราะว่าครั้งแรกที่อ้อมไปอินเดีย
ฮะ
ห้องน้ำแรกที่อ้อมเจอ โทษนะคะอ้อมขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพนะคะ อ้อมคิดว่ากูมาทำไมอ่ะ กูมาทำไมวะเราเป็นคนเข้าห้องน้ำยากอ่ะแบบกูมาทำไมวะเนี่ย คือ มันได้แต่พูดคำเดียวว่า มนุษย์100 คนกับห้องน้ำมีประมาณ8 ห้องแล้วแบบ ผมไม่ไหวปะวะ มันไม่ได้อะมันไม่ได้นะคะแต่ทุกเชื่อไหมคะว่าคนเรามันจะมีภาวะเอาตัวรอด คนทุกคนมันจะมีภาวะเอาตัวรอด และสิ่งที่จะช่วยเราเอาตัวรอดที่สุดคือธรรมชาติ มีคนที่นั่งข้างอ้อมบอกว่าน้องอ้อมเชื่อพี่ พี่มาอินเดียเนี่ยพี่ชอบมาก อ้อมพี่ชอบอะไรเข้าห้องน้ำ พี่ไม่เป็นโรคจิตป่าวะ พี่ไม่มาเข้าห้องน้ำพี่เนี่ยนะพี่ชอบมากพี่ไม่เป็นโรคจิตแต่ตอนนั้นพูดอะไรไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวพอนั่งติดกันมันกลัวเขาด่า แล้วสักพักก็บอกให้รถจอด พี่ไปไหนพี่ไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำของพี่อยู่ไหนวะ มันคือทุ่งอะค่ะมันคือทุ่งแล้วก็นุ่งผ้าถุงลงไปในทุ่ง พี่ยังมีความสุขมุมไหนวะเนี่ยอ้อมแบบ เฮ้ยไม่ไหวปะวะ แล้วเขาก็หายไปประมาณไม่ถึง5 นาทีกลับมาว่าเขามีความสุขมากเลยนะคะเขาฟินอ่ะอ้อมมีความรู้สึกว่าชีวิตเขาดีอ่ะข้างหน้าเขามีความสุขแล้วเขาหันมาบอกว่าน้องอ้อมลองไหม มันไม่ใช่ปะวะ
ห้องน้ำกลางทุ่งนี่ใช่ไหม
ห้องน้ำกลางทุ่งเนี่ยแหละค่ะแล้วน้องอ้อมลองไหมมันไม่ใช่ปะวะอ้อมว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่อ้อมควรจะลองอะไรแบบนี้เพราะอ้อมเป็นคนแบบ ไม่ได้เลยอ่ะอ้อมแบบไม่ได้เลยแต่ว่ามันถึงจุดหนึ่งใช่ไหมคะคนเรามันเรียนรู้ได้จริงๆนะพอเห็นคนอื่นเขาเริ่มลงไปแล้วหน้าเขาขึ้นมาเขาดูมีความสุขครบทุกคน แล้วก็นึกนะทำไมกูจะเป็นคนเดียวในรถที่ทุกข์วะ แล้วก็แบบ มันง่ายมากกับการที่เราจะ ทำความสุขให้เกิดในชีวิตนะคะ แล้วมันสอนให้เรากลายเป็นคนที่ พอเราไม่ยึดถือทุกข์กากาของอ้อมไว้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ได้แล้วมันข้ามเส้นไปเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าอินเดียเป็นเมืองที่ ไม่น่าอยู่เอาซะเลย ดูสกปรกห้องน้ำเข้ายากแต่ถามว่า เราจะเดินไปเข้าห้องน้ำแบบอินเดียเราทำได้ที่เมืองไทยหรือเปล่าอ้อมจะบรรยายบรรยากาศนะคะเป็นทุ่งข้าวสาลี มีถนนนะคะมีถนนสองเลนไปกลับอย่างเงี้ย รถวิ่งขมเลยแต่ในขณะเดียวกันมีทุ่งข้าวสาลีนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นคันนาและเป็นทุ่งข้าวสีเหลืองทองเลยนะคะ แล้วพระอาทิตย์อยู่บนหัว สีกำลังแบบส้มๆอ่ะ สวยแล้วลมพัดเบาๆถามว่าถ้าเทียบกันน่ะใครจะมีวิวห้องน้ำแบบนี้ได้มั่งก็ไม่ใช่อินเดีย ถ้าเราอยู่เมืองไทยเรากล้าไหมล่ะคะ ลองสิคะเราสมมติเราไปอุดรแล้วเรามาเข้าห้องน้ำแบบนั้นข้างทางแล้วเราก็คงไม่กล้าแต่อินเดียไม่มีใครรู้จักไงคะอยากทำอะไรทำไปเลย ไม่อยากทำอะไรที่อินเดียคนอินเดียจำมันได้ปะจำไม่ได้แคร์ที่ไหนคนอินเดียจำคุณแม่ชีสันสนีก็ไม่ได้ คุณแม่ชีสันสนีต้องเข้าข้างทางเลย เฮ้ยถ้าหัวหน้าเราไปเราต้องไปตามแล้วขนาดนั้นเราหัวหน้าคณะเราทำได้เราไม่มีอะไรเสีย เพราะฉะนั้นแคร์อะไรก็ทำไปเลยนั่นเป็นอย่างนี้ทั้งคณะพระด้วยก็ทำค่ะ แต่ทุกคนจะมีจุดของตัวเองเราจะรู้ระยะกันว่าพระอยู่ข้างหน้าชีอยู่ข้างหลังแล้วไปทางข้าง เอาฆราวาสไปทางนู้นนะแล้วถ้าเกิดว่าจะเตือนไม่ฉลาดเขาถึงบอกว่าไปอินเดียให้พกร่มจริงๆไม่ได้เอาไปกันแดดนะคะเอาไปกันห้องน้ำ แล้วถ้าเกิดจะไปอินเดียให้เพลินก็นุ่งผ้าถุงก็ดีที่สุดนุ่งเกงถอดยาก จริงคนเราไม่ต้องเอาตัวรอดแล้วพอเรารู้จุดที่เราจะเอาตัวรอดได้ ไม่มีอะไรจะเสียเราจะอยู่อินเดียอย่างเพลินไง จริงๆมันไม่มีอะไรเสียแล้วมันเพลินที่สุดแล้ว มันนึกจะเข้าน้ำไหนมันก็เข้าได้มันเท่ากับคำว่าสุขง่ายอะค่ะคุณสุขจริงๆไม่มีอะไรเสียเชื่ออ้อมลองไปดูดิค่ะแล้วคุณจะนิสัยเปลี่ยน
สุขง่ายใช้น้อย
ใช้น้อยเพราะไม่มีอะไรให้ใช้ค่ะ มันไม่มีอะไรเหลือให้ใช้แล้วมันใช้ธรรมชาติแล้วก็อยู่กับธรรมชาติไปก็ เป็นช่วงเวลา10 วันที่อ้อมรู้สึกว่า เงินที่ไหนก็ซื้อห้องน้ำแบบนี้ไม่ได้อะค่ะมันมีที่เดียวคือทุ่งข้าวสาลีและพระอาทิตย์
ที่เราจะปรับตัวได้ตามที่เราต้องเป็น
ค่ะเพราะหลายๆครั้งเรามักจะอยากเปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนสิ่งรอบข้างให้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นใช่ไหมคะเราบอกว่าเราไปอินเดียเราอยากเปลี่ยนอินเดียให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อินเดียน่าจะเป็นแบบนี้ทั้งที่อินเดียเขาอยู่ของเขาด้วยวัฒนธรรมประเพณีของเขามานานเขาอยู่กันได้แต่เราแค่ไปเหยียบแผ่นดินเขานิดเดียว เราอยากเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ เหมือนกันค่ะ ถ้าเรานำสิ่งเหล่านั้นกลับมาใช้ได้มันก็คงดีอย่างน้อยที่สุดเราคงไม่อยากเปลี่ยนคนใกล้ตัว ของเราว่าเขาควรจะเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเขาเป็นมาเราเองเราก็เป็นมาของเราเรายังไม่อยากให้ใครเปลี่ยนสิ่งหนึ่งที่ทำได้เราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในการปรับตัวเพื่อที่จะอยู่กับคนข้างหน้าอย่างมีความสุข
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปรับใครก็ไม่เข้าปรับตัวเราเองนะคะ แล้วจะได้สบายด้วยกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ยากเหมือนกันนะฮะพูด
พูดง่ายค่ะแต่ทำยากค่ะ
ว่า ง่ายๆ แต่ทำยากครับ
การมาขอโทษการมาอยู่ร่วมกันหลายอย่างก็อาจจะต้องเรียนรู้ เพิ่มขึ้น
ของคนสองคนที่มาอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าต่างคนต่างมาจากสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน
คนละที่ ครับครับ
นะคะพื้นเพต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลายอย่างเลยการเรียนรู้บางส่วนเนี่ยตอนเข้ามาอยู่ ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่พอแต่งงานแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง แหมพูดอย่างก็เคย ในส่วนนี้เนี่ยเมื่อมีลูกยังต้องปรับตัวอีกเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ ความพร้อมของคุณพ่อคุณแม่ ที่จะเทียบดูว่าเราพร้อมแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรักษาใจกันในระหว่างที่มีลูกอยู่ในครรภ์ ซึ่งการรักษาใจโดยพ่อแม่มีสัมมาทิฏฐิมีจิตที่ดีต่อกัน มีความเข้าใจให้อภัยกัน แล้วก็ เกื้อกูลเหมือนกับเวลาเข้าใจอะไรผิดกันก็รีบเคลียร์ ที่เหมือนบอกเด็กๆที่เหมือนกับคุณอ้อมบอกว่าเด็กๆมีอะไรก็แป๊บๆเขาก็หายอย่าเก็บค้างนานให้ตกท่อต่ออย่าข้ามวันแค่แป๊บๆให้หายซะ การเจริญสติในลักษณะนี้เนี่ยก็มีผลต่อเด็ก
ผมเชื่อว่านะคะถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่เดินทางมาด้วยกันเราก็คงมีจิตที่คิดมุ่งมาที่จะทำเพื่อลูกเหมือนกันนะคะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่คล้อยตามกันและคิดคล้ายๆกันว่าเราทำเพื่อลูกเหมือนที่คุณยายมักจะบอกว่า ลูกก็ชักนำให้พ่อแม่
เข้ามา
เข้ามาสู่วัดสู่ธรรมะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราถูกสร้างให้มาเจอกันนะคะสำหรับพ่อแม่แล้วก็ลูกก็เอาว่าลูกเขาก็นำมาแล้วพ่อแม่ก็สานต่อให้ดีและคนที่จะเปลี่ยนแปลงเอาว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ลูกที่อยู่ในครรภ์นะคะคุณพ่อคุณแม่เองก็จะพบกับความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นกับใจตัวเองเพราะว่า
สู่ธรรมะ ใช่
เหมือนเวลาเราเห็นเพื่อนเราเวลาท้องญาติเราเวลาท้องมันจะมีความหงุดหงิดบางอย่างความน้อยใจบางอย่างแล้วก็ความเรียกร้องบางอย่างที่อาจจะอยากได้จากคนรอบข้างแต่ถ้าเกิดว่ามันเผชิญกับจุดนั้นแล้วมันไม่มีความสุขแล้วมันอยู่ไม่ได้คงจะต้องเป็นตัวเราเองที่จะต้องเรียนรู้เพราะไม่งั้นผลมันก็จะตกไปอยู่กับลูกนะคะที่อยู่ตรงนี้ด้วยเอาว่าคุณแม่ตอนนี้ก็ลงทุนกันอยู่แต่คุณยายมักจะย้ำว่าให้คุณพ่อเนี่ย ชื่นชมคุณแม่ในจุดนี้แล้วก็แบ่งเบาเอา ภาระของคุณแม่หรือว่าความคับข้องใจบางอย่างของคุณแม่มาช่วยดูแลด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าการเข้าใจกันในเรื่องละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันเพราะว่าผู้หญิงพอเรากำลังจะมีน้องหลายอย่างก็ปรับเยอะเลยเนาะ เสร็จแล้วก็ต้องการกำลังใจโดยเฉพาะคนใกล้ตัวเนี่ยค่ะที่จะต้องร่วมกันดูแลกันต่อ โดยเฉพาะดูแลเด็ก นะคะซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของทั้งคู่ นะคะให้มีความเป็น จิตประภัสสรที่บอกว่า กำเนิดเกิดมาเนี่ย เป็นมีความเป็น ผู้รู้ตื่นนะคะ พร้อมที่จะ เผชิญโลกอย่างเบิกบาน พ่อแม่เป็นพระพรหมของลูกเลยนะคะจะรอเพราะแล้วก็เป็นต้องบอกว่าเป็นพระอรหันต์เป็นครูคนแรกของลูก เป็นครูคนแรกเลยนะคะ ต่อให้ครูก็ครูค่ะแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยแหละค่ะเป็นครูเป็นแบบอย่างเริ่มต้นเลยเด็กจะเรียนรู้อะไรก็มาจากพ่อแม่เลย ทุกอย่างด้วยนะคะไปเบื้องต้นเลยก่อนที่จะไปโรงเรียนเนี่ยอาจจะสายไปอยู่ที่พ่อแม่จริงๆค่ะ
นะคะเราไม่ได้พูดถึงแค่ความรู้ที่เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตในแง่ของวิชาการแต่เป็นความรู้ทางอารมณ์มากกว่านะคะที่เด็กเนี่ยจะเรียนรู้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นถ้าคุณแม่ขี้หงุดหงิดลูกมีแนวโน้มที่จะเป็นเด็กขี้วีดใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆนะถ้าสังเกตไหมคะถ้าเราขี้หงุดหงิดง่ายเนี่ยมองไม่ต้องมองไกลมองแม่เราก็ได้หรือมองคนรอบข้างเราเราจะรู้เลยว่ามันจะมีภาวะซึมซับเพราะฉะนั้นนิสัยเนี่ยมันออกแบบได้จริงๆนะคะ นิสัยมันออกแบบได้ถ้าเกิดเราไม่อยากเห็นลูกเราเป็นคนแบบขี้หงุดหงิดขี้โวยวายขี้โมโหไอสารพัดขี้เนี่ย คุณแม่คงจะต้องลงทุนสักนิดนึงนะคะที่จะต้องเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นเลยโดยการไม่ขี้หงุดหงิดไม่ขี้โวยวายต่อให้คุณพ่อทำให้หงุดหงิดยังไงก็ต้องอดทนนะคะแต่ต้องอดทนอย่างมีความสุขและเข้าใจคุณพ่อด้วยและในขณะเดียวกันคุณพ่อก็ต้องช่วยลงทุนกับคุณแม่ด้วยโดยการไม่ทำให้คุณแม่กลายเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้โวยวาย อาการคุณแม่ตอนท้องกับยังไม่ท้องคุณพ่อขาเปลี่ยนมันต่างจากเดิมไหมคะ ตอนท้องกับไม่ท้องต่างไหมคะ ไม่ต่างแม่ไม่กล้าตอบไปเด้ แม่อยู่ข้างหน้าพ่อไม่กล้าตอบเลยเอาจริงสมมติไม่มีแม่ข้างหน้า ต่างไหมคะ ไม่ต่างเลย แล้วคุณพ่อท่านอื่นมีคุณแม่มีอารมณ์ต่างจากเดิมไหมคะ ต่างใช่ไหมคะเป็นไงคะอ่อนหวานขึ้น หรือว่า เอ๊ะนี่ อาจจะดู เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแบบว่าดูสนใจเรามากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยค่ะคุณพ่อ ดูประมาณนั้นอันนี้ก็ตอบถนอมน้ำใจกันเลยทีเดียว <laughs> นะคะก็จะเป็นความที่อาจจะถ้าต้องถามคุณแม่ว่าทำไมถึงสนใจคุณพ่อมากขึ้นในช่วงภาวะนี้คะ ไม่รู้เหมือนกันคุณแม่ยังไม่รู้แล้วคุณพ่อจะรู้ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วคุณพ่อรับมืออย่างนี้โอเคไหมคะไหวไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พอได้นะคะเอาว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามปกติที่คนสองคนอยู่ด้วยกันและเมื่ออีกคนหนึ่งฮอร์โมนปรับเนี่ยอีกคนหนึ่งอาจจะต้องมีภาวะที่จะต้องรับแต่ว่าถ้าเรารับอย่างมีความสุขเนี่ย มันจะไม่มีปัญหามันเหมือนถ้าต่อให้เราไม่ได้ต้องเป็นครอบครัวที่ท้องนะคะถ้าเรารู้ว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเราหรือคนข้างๆเราเนี่ยเขามีอารมณ์อะไรไม่รู้ที่เราคาดเดาไม่ได้แต่เราพยายามตั้งรับอย่างมีความสุขมันจะทำให้สังคมอยู่ง่ายขึ้นไหมคะคุณแม่ชีคะ
เราก็ต้องรู้ว่าคนข้างหน้าเขากำลังทุกข์อยู่
ค่ะ
กำลังมีความไม่สบายใจถ้าเราเข้าใจได้แค่นี้เราจะไม่เรียกร้องมากเลย เพราะเรารู้ว่าเขากำลังทุกข์เราก็ต้องเห็นใจเขาก่อน ต้องช่วยเหลือเขาค่ะ ไม่ทำให้เขาทุกข์เพิ่มโดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนรักกันนี่แน่นอนเราต้องช่วยเกื้อกูลกันก่อนค่ะต้องให้อภัยแล้วก็เธอทุกข์อะไรอยู่มากกว่าค่ะแต่คงไม่พูดในลักษณะคำนี้นะคะคงไม่บอกเธอทุกข์อะไรอยู่
แต่เป็นการดูแลจิตใจกันนะคะซึ่งสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะบางทีอาจจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้เราคุยเฉพาะเรื่องครอบครัวหรือเปล่าแต่อ้อมมองว่าอย่างที่คุณแม่ชีบอกว่า เราต้องดูคนข้างหน้าว่าเขามีทุกข์อะไรต่อให้เป็นเพื่อนเป็นพี่หรือผู้ร่วมงานถ้าเราเห็นปฏิกิริยาบางอย่างและถ้าเราตั้งรับดีๆแล้วเรารู้ว่าคนข้างหน้าเรากำลังทุกข์เนี่ยเราจะไม่เอาอารมณ์ไปสุมกับเขาและทุกข์ไปด้วยและทำให้เรื่องทุกอย่างพังไปด้วยสังเกตตัวเองนะคะเวลาเราเห็นคนข้างหน้าอารมณ์เสียอ้อมก็เป็นค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ้อม อืม
เราจะไม่คิดหรอกว่ามันทุกข์อะไรอยู่แต่คิดแค่ว่ามันทำอะไรอยู่วะกูเนี่ยทุกข์ เพราะมันมากระทบเราเราจะไปไม่ถึงจุดที่จะไปดูแลเขาใช่ไหมคะปัญหามันก็เลยจะเกิดขึ้นและมันทำให้ปัญหาจากเล็กๆจากคนเดียวเนี่ยกลายเป็นปัญหาของคนสองคนแล้วใหญ่ขึ้นด้วยซ้ำแต่ถ้าอีกคนหนึ่งตั้งรับแม่นๆเนี่ย ปัญหาก็จะหายไปได้เองใช่ไหมคะ ในถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลมันจะหายไปได้
นั่นคือจริงๆไอ้อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่อ้อมพูดเนี่ย มันเป็นความเพลินเพราะเพลินชอบชังแล้วก็เผลอเพราะว่าคำพูดของคนที่อยู่ข้างตัวเนี่ยมากระทบเราไง มันเลยเกิดอาการที่มีอารมณ์ขึ้นมา มีน้องคนหนึ่งเขาเคยสอนผมไว้เหมือนกันนะเวลาว่าพูดเนี่ยอย่าฟังมาก แต่ให้ดูหัวใจของคนที่เขานั่งอยู่ว่าเขาคิดอะไรกับเรา คำพูดของเขาอาจจะกระทบเราทำให้เรามีความรู้สึก แต่ถ้าเราเห็นหัวใจของเขาว่า จิตที่เขาพูดออกมาเนี่ยเขาตั้งใจจะดีกับเราคำพูดนั้นเราก็อย่าไปถือ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีเรื่อง ที่ไม่ดีต่อกันหรือว่าโกรธกันกอดกันแล้วต้องจบ ไม่งั้นไม่จบขอโทษแล้วก็ยังไม่หยุด
ค่ะ ค่ะแต่ต้องถามคุณแม่ชีนะคะเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ว่าใครฟังก็เข้าใจว่า
ครับ
อ๋อ เราก็อย่าไปฟังคำพูดเขาเยอะให้ดูใจใช่ป่ะคะ
ใช่ไหม
แต่ปัญหาคือมันไปไม่ถึงจุดดูใจไงคะ มันจะไปฟังแต่คำพูดเขาไปไม่ถึงจุดดูใจไม่งั้นปัญหามันก็ไม่เกิดนะคะงั้นเดี๋ยวเราขอพักสักครู่แล้วกลับมาที่ตรงนี้ว่าเราจะไปถึงจุดที่จะดูใจได้ยังไงให้ไม่สนใจคำพูดเขามาเป็นหลักค่ะ
อย่างไร นะครับพักกันสักครู่นะ
คุณกำลังฟัง
ช่วง อริยะสร้างได้ เมื่อธรรมะเดินทางสร้างอริยชน
กลับเข้ามาในช่วงของอริยะสร้างได้นะครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของการดูหัวใจของคนข้างๆเราเนี่ย
ค่ะ
โดย ดูหัวใจเขาอย่าฟังที่คำพูด
นั่นแหละค่ะปัญหา
นั่นแหละ
ว่าเราจะดูหัวใจเขาได้ยังไงเพราะเรามักจะติดกับคำพูดก่อน ว่ามันมากระทบแล้วเราไม่พอใจเรามักจะหงุดหงิดและกระเทือนและเผลอๆทำอะไรกลับไปด้วยซ้ำหลายๆอย่างมันก็พังแต่ถ้าเกิดว่าเรามองหัวใจเขาได้เนี่ย ทำยังไงเราถึงจะมองเห็นหัวใจคนที่อยู่ข้างๆเราทั้งๆที่คำพูดมันไม่ถูกหูเราอะคะคุณแม่ชีคะ
คงต้องกลับมาที่ต้นตอของ เหตุผลว่าทำไมเราดูคนข้างแล้วเราไม่เข้าใจ กลับมาดูใจเราก่อนค่ะ ว่าใจเราเป็นอย่างไรระหว่างที่ดูเขา เรากำลังตั้งใจดูเขาให้เป็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า ใจของเราเนี่ยค่ะ อิสระหรือเปล่ามีสติหรือเรายังไม่เท่าทันอารมณ์เรานั่นเองว่า ฉันอยากให้เธอสบายใจตามความต้องการของฉันจ้ะ นั่นคือ ใจเรา ยังไม่เป็นอิสระเลยเราไม่เท่าทันอารมณ์เรา ถ้าเราไม่เท่าทันอารมณ์เรา เราปรารถนาที่ให้คนข้างหน้าเรา เป็นดั่งที่เราต้องการ หาทางบรรจบไม่ได้แน่ๆแต่ถ้าเราเท่าทันแล้วว่า จริงๆแล้วใจเราเนี่ย ต้องนิ่งๆก่อน นิ่งๆคือเราเท่าทันว่าโอ้ ตอนนี้เรากำลังต้องการ เราอาจจะต้องใช้ลมหายใจเรียกสติกลับมาที่อยู่กับตัวเองให้ดีๆว่าการเท่าทันอารมณ์ว่าอารมณ์ตอนนี้เราเป็นอย่างไรคิดอย่างไรได้ทัน เราก็จะมองเห็นว่าคนข้างหน้าเรานั้นเขากำลัง มีความคิดอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรที่เราจะแชร์ได้เพราะว่าใจเราเริ่มว่างพร้อมเปิดกว้างรับใจของคนข้างหน้าเราค่ะ
อันนี้ยกตัวอย่างได้ไหมคะ สมมติว่าคนข้างหน้าเราคือเจ้านายเรา เราจะไปดูใจเจ้านายไม่ทันเอาดีคะ เราจะรู้สึกว่าเจ้านายจะเอาแต่ทำให้เราทำงานให้เจ้านายให้ได้แล้วเจ้านายก็จะแบบทำไมคนทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราจะอ่านใจเจ้านายเราได้ว่าอะไรคะ
เราจะอ่านใจเจ้านายเราได้แน่นอนเขากำลังต้องการให้เราเข้ากับเขาให้ได้ เราก็กลับมาดูใจเราแล้วใจเราว่ายังไง
เข้ากันไม่ได้แน่ๆ ใจเราจะตอบได้ทันทีป่ะคะว่าเราไปด้วยกันไม่ได้ เรามองกันคนละทางว่านายแต่ปากเราพูดไม่ได้ค่ะแม่ชีค่ะ แล้วเราจะทำยังไงเราเห็นไม่ตรงกันเพราะนายจะเอางานจากเราอย่างเงี้ยแล้วนายก็อาจจะพูดกับเราแบบไม่รักษาน้ำใจเราเลยมนุษย์ที่เป็นลูกน้องมักจะเป็นอย่างนี้นะคะ ว่าเก็บกดแล้วก็อะไรวะ แต่พูดอะไรกับนายไม่ได้เนี่ยจะมีวิธีที่จะดูใจตรงนี้ยังไงดีคะว่าเรากลับมาดูใจเราก่อนก็ได้ดูยังไงดีคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าถ้าเราเท่าทันสติเรารู้ว่าเขากำลังใช้อารมณ์ถ้าเราใช้อารมณ์ได้ด้วยเราตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ของเจ้านายเราแล้ว
ฮะ โอ้
อืม
เราต้องข้าม step อารมณ์นาย กลับมาที่อารมณ์เรา
คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติคนข้างหน้าเป็นทุกข์
ค่ะ
และเราขอโทษเราจะฉลาดหรือโง่ที่ตกเป็นทุกข์ตามคนข้างหน้าเรา
โดยส่วนใหญ่โง่ค่ะ อันนี้จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะแบบไหลตามเลย
หลังจากเกิดเหตุการณ์มันจะเสียใจด้วยกันทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายเลยยิ่งเรารักกันยิ่งคนทำงานด้วยกัน พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพอจบแน่นอนกลับมาเรามานั่งมองแล้วเราจะรู้สึกว่าเราเสียใจไม่น่าตัดสินใจเช่นนั้น นั่นคือการกระทำที่เราขาดสติคนหนึ่งขาดสติ อีกคนหนึ่งก็ต้องมีสติอยู่
ครับ
ถ้าขืนไม่มีสติด้วยกันทั้งคู่ ข้อผลเสียเยอะมาก ซึ่งเป็นกันมากในสังคมเราเลยนะคะ
ตอนนี้เป็นเยอะครับเพราะว่ายังมีหลายคู่ที่พอมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วไม่ทนกันก็หย่าร้างกัน แต่ว่าถ้ามีสติ ก็สามารถที่จะคุยกันได้
คงต้องให้อภัยกันด้วยค่ะ ว่าการมีอารมณ์ขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
มีขึ้นได้ดับได้ เกิดแล้วก็ดับได้
แล้วถ้ามีอยู่บ่อยๆล่ะครับ มาเรื่อยเลย
ก็ต้องหาทางดับบ่อยๆมันเกิดดับเกิดดับฉับพลัน
อ๋อ
ค่ะต้องเท่าทันค่ะให้พยายามให้ในลักษณะที่ว่าจ้าเอ๋แล้ว bye bye แต่ bye bye จริงๆให้อภัยกันยิ่งรักกันมากเนี่ยต้องให้อภัยกันบ่อยๆมองกันในส่วนดีจริงๆแล้วก็ให้อภัยจริงๆไม่ใช่เก็บเรื่องอดีตแล้วก็มาลื้อขึ้นมา เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกทีไม่ได้ค่ะ จบแล้วต้องจบจริงๆค่ะเหมือนของเด็กๆที่เขาจบค่ะ จริงๆเลย
คือมันต้องจบทั้งสองใช่ไหมอ้อมถ้าคนหนึ่งจบอีกคนไม่จบมันยุ่งนะ
แต่บางทีถ้าเราจบคนอื่นไม่จบเราก็อย่างน้อยเราก็สบาย
ใช่